สวัสดีค่ะ เซลจูนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่น Camry สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เชิญรับชมกันเลย ด้านหน้าเปลี่ยนโฉมจากรุ่นก่อนๆค่ะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่จ้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมมีไฟเลี้ยวจ้า โฉมตัวรถด้านข้างดีไซน์ต่างจากตัวเดิมค่ะ ภายในหรูหรา คอนโซลเป็นลายไม้สวยงาม ระบบแอร์ออโต้พร้อมวิทยุเล่น เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่มกดพร้อมใช้งานค่ะ เกียร์ออโต้มีช่องเก็บของด้านข้าง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันจ้า เสนอราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ หากใครสนใจสามารถทักมาได้ที่เพจที่ขึ้นไว้ด้านบนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย